เรียบร้อย เรียบร้อย เอา มันหมายความว่าไง ใส่ผิดก็ใส่ถูกนี่ มันก็ใส่ถูกอยู่นะ แต่ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ แล้วแต่สถานการณ์ แล้วแต่อารมณ์นะ ไม้กันสั่น เอาใหม่สิ ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดเพราะอะไรนะครับ สาเหตุเหตุผล ก็ใช้อยู่นะครับ แต่วันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุผลอะไรครับ ไม้กันสั่นนะครับ ใจเย็น ใจเย็น ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ โอ้ ขอโทษขออภัยนะครับ นั่น นั่น ขอโทษขออภัยนะครับ ทุกๆ ท่าน เรียบร้อย โอ้ย เป็นจั่งใดเนาะ บาดนี้ ไม้กันสั่นนี่ เมื่อยเลยบาดนี้ เดี๋ยว ขออนุญาตใช้อีกครั้งหนึ่ง โทษขออภัยนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ ตอนนี้ไม้กันสั่นนะครับ มันเป็นไข้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขออีกสักครั้งหนึ่ง ถ้าตอนนี้นะครับ เมย์จ๋า เมย์เอ้ย เดี๋ยว ขอโทษขออภัยนะครับ เดี๋ยว ปั๊บ ปั๊บ โอ โอเค โอเคนะครับ ได้แล้ว เมย์จ๋า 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 สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆ กำลังใจนะครับ สวัสดีนะครับ ถ้าว่างไปเอาหญ้าซุ้มเขียวที่ร้านก๋วยเตี๋ยวได้นะครับ กองหญ้ามีเยอะครับ อสม. ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ <laughs> ถ้ามีชื่อนะครับ มันก็ไปรับไปเอามันก็ได้อยู่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่โอกาส อยู่ที่จังหวะนะครับ ขอบคุณนะครับ จังหวะเวลาไม่เหมาะสมมันก็ไม่ได้นะครับ แต่ถ้ามีโอกาสมีเวลาจังหวะ และโอกาสและเวลาจังหวะได้มันก็คือได้นะครับ ขอบคุณนะครับ เพราะว่าต่างนะครับ ต่างคนต่างมีหน้าที่นะครับ มีภาระ มีหน้าที่ มีเวลาไม่ตรงกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ถ้ามีโอกาสมีเวลานะครับ เดี๋ยวมี ก็จะไปรับนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เมย์จ๋า สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ใหญ่ใหม่นะครับ จากฮ่องกง เมย์จ๋า จ๋าก่อน เมย์จ๋าคนสวย ทางนู้นก็น้องจอย ครับ ครับแล้ว ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวจัดผลไม้ให้หนูเมย์ อาหารว่าง แล้ว เอา หญ้าไปให้น้องจ่อยก่อน ส่งน้องจ่อยเข้านอน แป๊บนึง ใจเย็นนี่ ไปครับผม ครับ ครับรอครับ นี่มา เมย์จ๋า เมย์จ๋า กินอ้อยก่อน กินอ้อยรอก่อนนี่ ขอโทษ ใส่ข้าวด้วย ใส่ข้าวไปด้วย เป็นอาหารเสริม อ่ะ ไหนจ๊ะ อาหารเสริมนะครับ มีข้าว มีแตงโม มีข้าว แซ่บๆ สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ สวัสดีนะครับ เมย์จ๋า จ๋าแล้วจ้าอีก เมย์จ๋า เมย์จ๋าไม่ได้แล้ว มันอร่อย แซ่บๆ แซ่บๆ กินให้อร่อย กินให้อิ่ม อร่อย อร่อย แซ่บๆ กินยังไง กินให้อร่อย กินเยอะๆ กินให้อิ่ม อู้ แมงเม่านะครับ เริ่มมาแล้ว แมงเม่า เพราะว่าตอนกลางวันฝนตกหนักนะครับ ช่วงเวลาตอนกลางวันนะครับ ฝนตกหนัก อร่อยไหมเมย์ แซ่บบ่ เมย์เอ้ย อร่อยไหมครับ <laughs> เมย์เอ้ย เมย์จ๋า อร่อยไหม คุณแม่ถามน่ะ <laughs> ตอนนี้มีสองอย่างให้เลือกกินนะครับ อร่อย ไม่รู้จะกินอันไหนก่อน ช่วงกำลังอร่อยครับ กำลังฟิล กำลังฟิน ไม่พูดไม่จาแล้ว <laughs> กำลังอร่อย อู้ ดูแมงเม่าครับบิน ตอนนี้เขาจะแบบ เหมือนแมงเม่าบินไปติดเขาด้วยนู่นนี่นั่นครับ มันก็เลยแบบทำให้เขาแบบกระวนกระวายนะครับ เพราะว่าฝนตกแมงเม่าก็จะออกเยอะ มีไฟครับ แมงเม่าบินเข้ากองไฟนะครับนะ เอากินไปกินไปเมย์ กินให้อร่อย กินให้อิ่ม พรุ่งนี้ทำงานต่อ เมย์จ๋า อร่อยไหม ช่วงกำลังอร่อย ช่วงกำลังกินได้อร่อย ช่วงเวลานี้ กินอะไร กินอะไรก็อร่อยใช่ไหมเมย์ ไหนไหน หมดหรือยัง ใส่ข้าวด้วยนะครับ หมดเลยครับ เกลี้ยงเลย เก่ง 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 เก่งมาก เยี่ยม ไหน กินหมดแล้วทำไงครับ เมย์จ๋า เมย์เอ้ย เมย์ กินหมดแล้วทำยังไง ต้องให้บอกด้วย ไหน กินหมดแล้วทำไง เมย์เอ้ย ไหนกินหมดแล้วทำไงครับ เมย์เอ้ย ถ่วงเวลาพ่อทำไม พ่อก็จะไปอาบน้ำกินข้าว พ่อยังไม่ได้กินข้าวเลย เพิ่งกลับมาจากรับลูกๆมานะครับ แล้วก็ไปแวะไปนา แวะไปดูนาหว่านไว้เมื่อวานนะครับ แล้วก็ฝนตกวันนี้หนักนะครับ ก็เลยไปเอาน้ำออกนะครับ เพิ่งกลับมา แล้วก็มาส่งเมย์เข้านอนอีก เมย์เอ้ย พ่อจะได้ไปอาบน้ำพักผ่อนเมย์เอ้ย ถ่วงเวลาไว้อีก ไหนกินหมดแล้วทำไงลูก ฮะ คนเก่ง เอาเข้าไป เมย์จ๋า เมย์จ๋า กินหมดแล้วทำไงครับ คุณหนูเอ้ย พ่อจะได้ไปอาบน้ำ ทานข้าว กินข้าว พ่อยังไม่ได้กินข้าวอาบน้ำเลย มาส่งหนูเข้านอนก่อน เมย์เอ้ย ไหนกินหมดแล้วทำไง หมดยัง หมดแล้วยังครับ หมดแล้วบ่ โอ้ <laughs> เมย์จ๋า เมย์จ๋า หมดยังครับ หมดแล้ว ไหน ไหนขอเช็คดูหน่อย ไหน ไหน ครับ ไหนเช็คเลย อู้ หมดจริงๆด้วย แหม เก่ง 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 แหม เอา เยี่ยม เยี่ยม เก่งมาก ขอบคุณนะครับ เก่ง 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 เดี๋ยวจัดให้อีก อาหารหลักเลย ได้กินเลย กินอิ่มก็นอนหลับฝันดีเอ้ย เอา กินเลยครับ แซ่บ เมย์จ๋า เมย์จ๋า เมย์เอ้ย นอนหลับฝันดี เมย์จ๋า เมย์เอ้ย ไหนเอ่ย นอนหลับฝันดีครับ เมย์จ๋า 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 นอนหลับฝันดี บ๊ายบายนะครับ ทุกๆ ท่าน ยิ้มหวาน ยิ้มสวยๆ ยิ้มสวยๆ ให้หน่อย ยิ้มแล้วยิ้มอีก สวยๆ หน่อยดิ สวยๆ หน่อย เออ นะครับ นอนหลับฝันดีนะครับ แม่ๆ ทุกๆ ท่านนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็สวัสดีครับ นอนหลับฝันดีนะครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบายนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ สวัสดีครับ